สคริปต์เสียงบรรยาย ภาษาไทย คุณกำลังจะได้พบกับรถยนต์ที่หลายคนเรียกว่า สัตว์ร้ายแห่งสนามแข่ง ผลงานใหม่ล่าสุด จากบูกัตติที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายทุกกฎแห่งความเร็วและเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ให้โลกต้องจารึก นี่คือ Bugatti Bolide 2026 ทันทีที่คุณเห็น Bolide คุณจะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดาเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดุดันลู่ลม และต่ำติดพื้นราวกับยานอวกาศที่หลุดออกมาจากอนาคตตัวถังผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพิเศษ ที่มีทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบาทำให้น้ำหนักทั้งคันอยู่เพียง 1,450 กิโลกรัมตัวเลขนี้เบาอย่างเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับพลังงานระดับเทพที่ซ่อนอยู่ภายใน ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของรถ เครื่องยนต์ W16 ขนาด 8.0 ลิตรควอเทอร์โบชาจากที่บูกัตติบรรจงปรับแต่งจนกลายเป็นสุดยอดเครื่องยนต์แห่งยุคมันสามารถสร้างกำลังได้ถึง 1,600 แรงม้าบนเชื้อเพลิงปกติ และพุ่งทะลุ 1,850 แรงม้าเมื่อใช้เชื้อเพลิงสำหรับการแข่งขันตัวเลขเหล่านี้ทำให้ Bolide กลายเป็นหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดในโลกที่สามารถทะยานไปได้เกิน 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองจินตนาการดูจากจุดหยุดนิ่ง Bolide ใช้เวลาเพียง 2 วินาทีในการพุ่งไปถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแค่ 4.4 วินาทีเพื่อแตะ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วที่รถทั่วไป ใช้เวลานานนับนาที Bugatti Bolide ทำได้ในพริบตาเดียว และสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวกว่าตัวเลขคือระบบแอโรไดนามิกอัจฉริยะที่คำนวณทุกองศาของอากาศรอบตัวรถปีก หลังและช่องลมถูกออกแบบ ให้สร้างแรงกดมหาศาลกดตัวรถติดพื้นแม้จะวิ่งที่ความเร็วเกินครึ่งพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงผลลัพธ์ก็คือการควบคุมที่มั่นคง และแม่นยำราวกับคุณเป็นนักแข่งมืออาชีพ ในสนามจริง แล้วภายในหลักเมื่อคุณเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่คอกพิทของเครื่องบินรบทุกอย่างถูกออกแบบอย่างดิบ และเรียบง่ายตามแบบฉบับรถแข่งเบาะคาร์บอนไฟเบอร์พวงมาลัยทรงล้ำยุคพร้อมหน้าจอดิจิทัล ที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ไม่มีสิ่งใดเกินความจำเป็นทุกอย่างอยู่ที่ประสิทธิภาพ และสมาธิของผู้ขับขี่เท่านั้น แต่ Bugatti Bolide ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ใครก็ได้เป็นเจ้าของ ผลงานชิ้นนี้ถูกจำกัดการผลิตเพียง 40 คันทั่วโลกแต่ละคันมีราคาเริ่มต้นกว่า 4 ล้านยูโรหรือมากกว่า100 ล้านบาทไทย ซึ่งหมายความว่ามีเพียงนักสะสมระดับสูง และผู้ที่พร้อมจะจ่ายเพื่อความสุดขีดของความเร็วเท่านั้น ที่จะมีโอกาสได้ครอบครอง Bugatti Bolide 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ มันคือสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน เป็นการแสดงออกถึงพรมแดนใหม่ของวิศวกรรมยานยนต์ และเป็นตำนานที่พิสูจน์ว่าแม้โลกกำลังเข้าสู่ยุคของพลังงานไฟฟ้าแต่บูกัตติยังคงยืนหยัดสร้างเครื่องจักรกลที่ทำให้หัวใจคนทั้งโลกเต้นแรง นี่คือ Bugatti Bolide สัตว์ร้ายแห่งความเร็วที่ไม่เพียงแค่ขับเคลื่อนบนสนามแต่มันกำลังจะขับเคลื่อนตำนานบทใหม่ของมนุษยชาติ